สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสร้าง พระธาตุดอยสุเทพนะครับท่านผู้ชม เริ่มสร้างเลย นี่เรามาถึงตรงนี้แล้ว นี่เรามาส่วน ของ ตรงพระระเบียงนั่นเอง เนี่ยพระระเบียงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะพระระเบียง ตัววัดจะเป็นหลังคาสีเหลือง ให้สมกับ องค์พระธาตุเพราะว่าองค์พระธาตุก็เป็นสีทอง คลิปนี้เราจะพาทำแบบ ยาวๆเลย ให้นั่งดูไปเพลินๆเลย นั่งดูไปเพลินๆก็มาส่วนตรงนี้แล้ว เราจะลงคลิปทุกวันนะ เราจะมาสร้างอันนี้ทุกวัน สร้างนี้ทุกวัน ลงทุกวันนะ ใครที่ติดตามอยู่ ก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ต่อเวลาเราทำอะไรเนี่ย ต่อเวลาคนเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะได้เข้ามาดูนะ ให้ทันกับเวลาที่เรากำลังจะทำ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ ต่อเวลาเราลงคลิปไปใหม่ๆนะก็ต้องเข้ามาดูนะ ใช่ต้องกดซับด้วย และยังไม่พอต้องกดติดตามเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็เป็นการติดตามช่องของเราแล้ว ก็มาดูบ่อยๆทุกวันนะ มาดูบ่อยๆทุกวัน ก็เป็นการติดตามได้แล้ว ต่อไปเรามาปูพื้นดีกว่า เราจะทำทุกวัน ที่เป็นการสร้างพระธาตุดอยสุเทพนี้ พอโปรเจกต์นี้เสร็จไปเราก็จะไปโปรเจกต์อื่นต่อเรื่อยๆนะ ซึ่งโปรเจกต์ก็จะมีหลายอย่างเลย ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าวัดมันก็เยอะอยู่ที่เป็นวัดไทยนะ มีทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะ ภาคอีสานก็มี ตอนนี้เรากำลังจะ ปูพื้นอยู่นะ ตอนนี้ ตอนที่เราลงคลิปไปเนี่ย รู้ไหมว่ามันไม่มีใครเคยสร้างพระธาตุดอยสุเทพมาก่อนเลยนะ ที่นี่คือคนแรกเลยนะที่สร้างพระธาตุดอยสุเทพนะ พี่นี่แหละเป็นคนแรกเลยที่สร้างพระธาตุดอยสุเทพ เพราะว่ามันไม่เคยมีใครสร้างเลย เพราะฉะนั้นพีน่าจะได้เป็นต้นแบบของคนอื่นที่เข้ามาดูในคลิปเราแล้วก็ติดตามเราด้วย ตอนนี้เรากำลังปูพื้นอยู่นะ ปูพื้น ที่เป็น หินทรายนะ เป็นหินอิฐแดง เป็นหินอิฐแดงอันนี้ เชิบ นี่ได้แล้ว ต่อไปเราจะมาปูเพดานเพื่อติดไฟให้สว่างกัน ตรงนี้ต้องมีความสว่างนิดหน่อยนะ นี่กินน้ำยานี่เข้าไป สว่างครบแล้ว มาเริ่มปูเพดานเลย ไฟ ต้องไปดูอันเก่าไว้ว่าอันเก่ามันเป็นยังไง ดูซิ อันเก่า ก็จะเป็นแบบนี้เหรอ เพดาน โอเค เพดานตรงนี้เหรอ โอเค นี่ยืดขึ้นมา เชิบเชิบเชิบ เชิบ เชิบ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 นี่ปูมาเรื่อยๆ 1 2 3นี้1 2 3ตรงนี้ 1 2 3ตรงนี้ 1 2 3ตรงนี้ โอเค แป๊บนึง ขอดูรูปภาพก่อน โอเค ต่อเลยกับการปูเพดาน ชึบชึบ แล้วมันเลยขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ต้องติด ชึบ 1 2 3นี้ชึบชึบ ชึบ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  ชึบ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  ชึบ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 เอ้ย ชึบชึบชึบ โอเค แป๊บนึงขอดูรูปภาพก่อน แป๊บนึงนะขอดูรูปภาพก่อน แป๊บนึงนะ ขอหารูปก่อน ที่บอกว่าเมื่อกี้ก็คือดูแบบอยู่นั่นเนี่ยตอนเนี้ย โอเคยืดออกมา ยืดออกมา นี้ ประมาณนี้ก่อน เรา ลืมทำตรงนี้นี่ ครับ ให้มันตรงกัน เชือบ เชือบประมาณนี้ เชือบ ตรงนี้ออกมาเชือบ เชือบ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  เชือบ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  ต่อไปตรงนี้ เชือบ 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 ออกมา3บล็อก ออกมา3บล็อก โอเคมียืดออกมาตรงนี้นิดนึง ชึบชึบ แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคขอดูรูปก่อนนะ แป๊บนึงขอดูรูปก่อน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงขอดูรูปภาพก่อน โอเค กลับมาละ เติมไฟตรงนี้ แล้วก็เติมไฟเติมไฟ จึ๊บจึ๊บ โอเคประมาณนี้ เจอไปก่อน ไม่ใช่นี้1 2 2ไฟ1 2 3และอันนี้มาได้ไหนเนี่ย เชิบ เชิบเชิบ ต่อไปตรงนี้ ต่อไปเป็น พระพุทธรูปนะต่อไป เว้นมา7 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปเป็นส่วนของ ต่อไปเป็นส่วน ต่อไปเป็นส่วนขององค์พระนั่นเอง เชิบ องค์พระเราได้เปลี่ยนฐานใหม่แล้ว เชิบ เชิบเชิบ เว้นตรงนี้4โอเค1 2 3 4เพราะฉะนั้นต้องมาเริ่มตรงนี้ ชึบ ชึบ ต่อไปตรงนี้ ชึบ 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 ได้แล้วนี่ โอเค เราทำด้านนี้เสร็จสิ้นแล้วนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็ได้ประมาณนี้แล้วนี่ ถ้าเกิดเรามายืนตรงนี้นะ นี่ จุดหลักเลย นี่เราก็จะ เหมือนของจริงเป๊ะๆเลยนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนมากเลย ดูสิ องค์พระธาตุมีความสูงมาก ความสูงของพระธาตุก็คือ 25 วานั่นเอง ตอนแรกคือ 5 วา ตอนนี้คือ 25 วา ใหญ่มาก 25 วาเนี่ย นี่คือ 25 วา สูงมากเลยนะ นี่ 25 วา สูงถึงนี่เลย เนี่ยเกือบถึงก้อนเมฆเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูรูปภาพก่อนนะ แป๊บนึงขอดูรูปภาพก่อน รอสักครู่เงียบสักแป๊บ โอเค กลับมาละ เดี๋ยวเราทำต่อดีกว่า เดี๋ยวขอเบรกการทำต่อก่อน เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆก่อนนะ นี่ พาดูรอบๆแบบ360องศาก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้างนี่ ดูแบบนี้เลย นี่ให้ดูแบบวงกลมเลยแบบ360องศา นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งองค์พระธาตุก็มีความใหญ่โตมากๆ เนี่ยตอนเรายืนอยู่ที่พื้นก็จะองค์ใหญ่มากจริงๆดูอย่างเงี้ย องค์ก็ไม่ใหญ่หรอก ถ้าเกิดเรา ดูจริงๆมันใหญ่นะเนี่ย จริงๆมันใหญ่มากเลยนะ พอมาอยู่ตรงเนี้ย โอ้ มันใหญ่มากเลย พระธาตุเรามีความสูงที่1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 10 11 และ 12 13 14 และ 15 16 17 18 และ 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 มีความสูงอยู่ที่32บล็อก ซึ่งมันก็เกิน25วาเลยแหละ นี่ความสูงอย่างมาก นี่ก็32เมตรเองนะ32เมตร เพราะว่าบล็อกมันเมตรกว่า32เมตรก็ใหญ่อยู่นะ นี่คือ32เมตร ซึ่งก็จะมี ประมาณนี้นะสำหรับ วัด พระธาตุดอยสุเทพนั่นเอง และพระธาตุนี้เป็นปีประจำวันเกิดของสัตว์ด้วยนะ ก็คือปีมะแม่นั่นเอง เป็นปีมะแม่ อันนี้ พระธาตุประจำปีมะแม่ ปีมะแม่ก็คือปีแพะนั่นเอง พระธาตุประจำปีแพะ ก็จะมีทั้งสิ้นประมาณนี้นะ ส่วนพระอุโบสถทั้ง4ทิศ นะคลิปเก่าแล้วก็พาทัวร์หมดแล้ว ก็สามารถไปดูคลิปเก่าเราได้ที่เราลงไป ซึ่งวันนี้เราก็จะพอแค่เท่านี้นะ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน มุมนี้ก็แล้วกัน ไม่สิ เอามุม นี่ มุม คลาสสิกเลย ไม่ใช่คลาสสิกตรงนี้สิ ต้องคลาสสิกตรงนี้ ด้านซ้ายตรงเล็ก ด้านขวา ตรงใหญ่ โอเค จุดเก่าของเรา สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกด Subscribe นะครับท่านผู้ชม เย้